รายการ Companion เพื่อนร่วมทางเทปนี้ ขอพาท่านผู้ชมมาร่วมเปิดโลกแอฟริกา โดยการสนับสนุนของสายการบินเคนยาแอร์เวย์สที่พาพวกเราเดินทางบินลัดฟ้าจากประเทศไทยสู่ประเทศแซมเบีย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราในกาลทวีปแห่งนี้ หลังจากได้ใช้เวลาบนเครื่องกว่า 8 ชั่วโมง พวกเราก็มาถึงสนามบิน Livingstone Airport ซึ่งถือว่าเป็นสนามบินที่อยู่ใกล้น้ำตกวิกตอเรียที่สุด ไม่มีรถไม่มีงวงมารับเหมือนสนามบินบ้านเราครับ ต้องลากกระเป๋าเดินเข้าสนามบินกันเอง แต่เมื่อเข้ามาถึงก็เห็นป้ายต้อนรับ ตอกย้ำความมั่นใจว่าที่นี่ไม่มีการระบาดของเชื้ออีโบลานะครับ จากสนามบินพวกเราเดินทางเข้าเมืองลิฟวิงสโตนเพื่อไปยังที่พักของเรา ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลครับ ประมาณ 22 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางไม่นาน เพราะถนนโล่งอย่างที่เห็น ระหว่างทางก็มองวิวข้างทางคุยกับไกด์ไปพลาง เผลอแป๊บเดียวเราก็เข้าเขตเมืองลิฟวิงสโตนแล้ว
Tomorrow when we do our tour of in 1964,
เมืองลิฟวิงสโตนตั้งชื่อตามดร.เดวิด ลิฟวิงสโตน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้เมื่อปีค.ศ. 1905 แล้วได้สถาปนาเป็นเมืองหลวงของโรดีเซียในปีค.ศ. 1911 ในสมัยนั้นต้องถือว่าเป็นเมืองที่เจริญมาก แต่พอย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ลูซากาในปี 1935 ทำให้เมืองนี้เงียบเหงาลงไป จนกระทั่งมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวน้ำตกวิกตอเรียให้เป็นที่รู้จัก บรรดานักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมาทำให้เมืองนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งครับ
so that they retain the heritage.
ระหว่างทางไกด์ของเราก็ชี้ให้ดูตึกรามบ้านช่องที่ยังหลงเหลือรูปแบบทางสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียน ในสมัยที่อังกฤษยังปกครองอยู่ให้เห็นตลอดทาง
Almost peak hour. People are knocking off. From work and about to go home.
ปัจจุบันเมืองลิฟวิงสโตนมีประชากรราว 72,000 คน
Businesses, those that are overseas,
เมืองนี้อาจจะมีชัยภูมิที่ไม่เหมาะแก่การเป็นเมืองหลวง
not employed, even self-employed themselves,
แต่ถ้าฐานะแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ก็
sell what
ไม่มีเมืองไหนในแซมเบียเหมาะสมกว่าที่นี่แล้วครับ
they find,
เพราะชัยภูมิอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างน้ำตกวิกตอเรีย
and a number of antelopes, zebras, but there are no cats
และอุทยานแห่งชาติ
on this park.
ทำให้ลิฟวิงสโตนถือเป็นจุด ตั้งต้น
The trees being known as the Mopane worm,
ของนักท่อง เที่ยวแทบทุกรายที่จะต้องแวะ
because they feed off the leaves of the Mopane tree, hence the name Mopane. When
เราเดินทางลัดเลาะไปตามแม่น้ำซิมเบซี ซึ่งแม่น้ำซิมเบซีถือว่าเป็นต้นน้ำของน้ำตกวิกตอเรียนั่นเองครับ และตัวแม่น้ำก็เป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศแซมเบียและซิมบับเว มีสะพานข้ามไปมาได้อย่างสะดวก เมื่อถึงกลางสะพาน เราก็เห็นโฉมหน้าของน้ำตกวิกตอเรียเป็นครั้งแรก ณ จุดนี้ขนาดมองเห็นจากระยะไกล เรายังสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของมัน สามารถได้ยินเสียงกึกก้องกัมปนาทของน้ำตกที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกได้อย่างชัดเจน สำหรับเรื่องราวโดยละเอียดของน้ำตกสายนี้ จะนำมาเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อน ข้ามมายังฝั่งซิมบับเวก็เป็นเมืองวิกตอเรียฟอลส์ครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันกับเมืองลิฟวิงสโตน มีตึกรามบ้านช่องสไตล์ colonial ตั้งแต่สมัยอังกฤษปกครอง ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ สำหรับที่พักในแอฟริกานั้นก็มีอยู่หลากหลายประเภทตามสไตล์ของการท่องเที่ยวและงบประมาณของแต่ละคน และนี่คือที่พักของเราในคืนนี้ครับ Victoria Falls Safari Lodge Victoria Falls Safari Lodge เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆ ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกวิกตอเรีย ที่เปิดบริการนักท่องเที่ยวมากว่า 20 ปี จุดขายของที่นี่ อันดับแรกคือทำเลที่ตั้ง ที่สร้างอยู่บนที่ราบสูงที่สามารถมองเห็นอุทยานแห่งชาติซัมเบซีได้อย่างชัดเจน และยังอยู่ห่างจากน้ำตกวิกตอเรียแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าใกล้พอที่จะเดินทางไปเที่ยวได้อย่างสะดวก และห่างจากตัวเมืองราว 3 กิโล ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลพอที่จะหลบหนีจากความวุ่นวายในตัวเมืองให้เราพักผ่อนได้อย่างสงบ เมื่อเข้ามายังเลาเราจะเห็นร้านค้าขายของที่ระลึกต่างๆ ซึ่งมีให้เลือกช็อปกันอย่างมากมายหลากหลายชนิด มีทั้งเสื้อยืด หมวก แว่นตา จาน ชาม แก้วน้ำ อันเป็นมาตรฐานของร้านขายของที่ระลึกต้องมี และสินค้าท้องถิ่น อย่างสร้อยคอ ต่างหู เครื่องราง กำไลข้อมือ สไตล์ชนเผ่าพื้นเมือง เพื่ออยากแต่งตัวเลียนแบบชาวท้องถิ่นให้เข้ากับบรรยากาศ สิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Victoria Safari Lodge นั่นก็คือหนองน้ำเทียมที่ทางโรงแรมสร้างขึ้นมา โดยใช้วิธีลำเลียงน้ำผ่านท่อ ซึ่งหนองน้ำนี้จะเป็นที่ดึงดูดสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติให้เข้ามาใช้น้ำกัน และยังดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมสัตว์ที่เทอเรสด้วย มาดูส่วนในที่พักกันนะครับ โรงแรมแห่งนี้มีห้องพักบริการนักท่องเที่ยวทั้งหมด 72 ห้อง แบ่งเป็น 3 ระดับ คือแบบทั่วไป 61 ห้อง แบบเดลักซ์ที่สามารถเห็นหนองน้ำจากในห้องได้เลย 5 ห้อง และแบบ King Suite ที่เป็นกระท่อมเดี่ยว 2 ชั้นที่หรูหราจำนวน 6 หลัง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบทั่วไปหรือแบบ King ก็จะมีระเบียงส่วนตัวสำหรับชมวิวในทุกห้องครับ และด้วยความที่ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า จึงมักมีสัตว์ป่าแวะเวียนมาทักทายถึงหน้าบ้านบ่อยครั้ง อย่างเจ้าลิง2ตัวนี้ครับที่มาทักทายพวกผม และที่ขาดไม่ได้ก็คือมุ้งกันยุง เพราะที่นี่คือแอฟริกา ต่อให้โรงแรม 5 ดาวก็มียุง ซึ่งยุงแอฟริกาไม่น่ารัก เหมือนยุงรำคาญบ้านเราแน่นอน เมื่อชมบรรยากาศต่างๆในห้องพักแล้ว เราจะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งอย่างหรูหรา สวยงาม สะอาดสะอ้าน พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เรียกว่าทำลายความเชื่อเดิมๆที่ว่าแอฟริกาต้องป่าเถื่อน ไม่อนามัย ไร้สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างสิ้นเชิง เผลอๆจะดีกว่าโรงแรม 5 ดาวในบางประเทศด้วยซ้ำ ครบครันอย่างนี้จึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไม Victoria Safari Lodge จึงได้รับการโหวตให้เป็น Best Safari Lodge ในซิมบับเวติดต่อกันกว่า 18 ปี แถมได้รับรางวัลชนะเลิศโรงแรมยอดเยี่ยมประจำปี 2015 จาก TripAdvisor เว็บท่องเที่ยวชื่อดังด้วย เรากลับมาชื่นชมความงามของเส้นขอบฟ้าคลอแสงอาทิตย์อัสดง เหนือหนองน้ำจำลองกันอีกครั้ง ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อน เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมกับการผจญภัยในแอฟริกาในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปของ Companion เพื่อนร่วมทาง ชุดเปิดโลกแอฟริกา อาทิตย์หน้านะครับ